เฮ้ย อ่ะเข้าบ้าน มึงถึงแล้วทำไมไม่บอกกูวะ
อืม
กูถามว่าถึงแล้วทำไมไม่บอกกู
อืม อืม
นั่งก่อน เออไอทู กูว่านะต่อจากเนี้ย มึงมารับกูทุกเช้าเลยไหม
ไม่อะ
งั้น เปลี่ยนไปมาส่งกูทุกเย็น โอเคปะ
ไม่ นายไม่เคยจริงจังกับความรู้สึกฉันเลยสักครั้งอะ เห็นฉันเป็นแค่ตุ๊กตาโง่ เป็นแค่ของเล่น อยู่ๆก็มาให้ความหวัง ทั้งที่ตอนแรกฉันไม่เคยหวังเลยด้วยซ้ำอะ
ไอทู คือ
พอเหอะ ถ้านายยังเห็นความรู้สึกฉันเป็นของเล่นอยู่ ฉันก็ไม่หวังว่าจะได้คบกับคนอย่างนาย
ไอทู คือ
ไม่เอาฉันกลับบ้านดีกว่า
แน่นะ แน่นะ
แน่กลับบ้าน
แล้วแต่ ก็จะขอคบสักหน่อย
ฮะ ขออะไรนะ
ก็ขอคบเป็นแฟนไง
จริงจังปะเนี่ย
เออกูจริงจังจริงๆจริงจังสุดเท่าที่ชีวิตกูจริงจังได้แล้วเนี่ย
จริงจังกับตอนสอบตอนป .2
เออ
จริงจังกับตอนขอแม่เจาะหู
อืม
จริงจังกับตอนเรียกสีผม
มึงมายุ่งอะไรหัวกูเนี่ยกูจริงจัง
งั้น ถ้าฉันยอมเป็นแฟนกับนาย ฉันจะได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรก็บอกกูมาดิ กูพร้อมทำมึงทุกอย่างเลย
คืนนี้ นายต้องยอมเป็นทาสฉัน
ไอ้ทู นี่มึงเอาคืนกูเหรอ
แล้วแต่ ตามใจนะ
เอาคืนนะ เออ เป็นก็เป็น แล้วมึงอยากให้กูทำอะไรล่ะครับ
หลับตา
กูไม่หลับอ่ะยังไม่ง่วง
หลับตา
ก็บอกว่าไม่หลับไง
ฉันสั่งให้นายหลับตา
แล้วไงต่ออ่ะ แล้วไงต่อ
จนวันที่มีเธอ จับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่
ตกลง
ไปดินแดน
เราเป็นแฟนกันแล้วใช่ปะ
ที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอ
กูได้เป็นแฟนกับวิทย์แล้ว เย้
ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่น
ทูวิท
ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้ แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มา